สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ซาร่า ยิ้มแฉ่งเมื่อเปิดภาพสุดน่ารักวาดิมและน้องแม็กเวลล์เข้ากันได้ดี จากที่เราทราบกันแล้วว่าคุณพ่อของลูกสาวซาร่าน้องเอมิลี่คือนายแบบวาดิม ซึ่งมีแพลนจะแต่งงานกันในปีหน้า หลังจากที่จะแต่งงานกันในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมา แต่ติดสถานการณ์โควิด-19 จึงต้องเลื่อนออกไปก่อน งานนี้ก็ทำหลายคนสงสัยว่าน้องแม็กเวลล์กับวาดิมเข้ากันได้ดีหรือไม่ งานนี้ก็ต้องขอการันตีความผ่านด่านน้องแม็กเวลล์ด้วยภาพคู่ของเขาทั้งคู่ ทั้งวาดิมอาบน้ำให้น้องแม็กเวลล์ แถมมีภาพนอนกอดกันอย่างน่ารักอีกด้วย จะเป็นยังไงไปชมกันเลยจ้า